กราบนมัสการค่ะ ปู่ค่ะ
เจริญพร แอดมินโจ
จ้ะ สบายดีเนาะค่ะ ปู่ บาดนี้ สบายดี ยิ้มแย้มแจ่มใส เลขออก เลขเข้าเนาะค่ะ ปู่เนาะ ป๊าด รัฐบาลไทยปู่แม่ 24 ตรงๆ เนาะค่ะ มา 24 คักๆ ลาวก็เข้าอีก ป๊าดแม่ ลาวเมื่อวานก็เข้า 24 อีกตรงๆ คักแน่แท้บัดนี้ ได้ยิ้มได้แย้มได้แจ่มได้ใสอยู่เนาะค่ะ ปู่เนาะ บัดนี้เนาะ
ว้าย มันก็ยาชูกำลังอย่างหนึ่งคือกัน
เนาะ นี่ค่ะ 345 เนาะ อันนี้รัฐบาลไทยเด้อ เอฟซีเด้อ ดูหัวข้อด้วยนะคะ รัฐบาลไทย ออก 345 324 เนาะค่ะ ข้างล่าง 26 มีแต่สองอ้อยต้อยเนาะปู่ งวดนี้เนาะ เลขไหม ทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
24 ตรงๆ เนาะค่ะ ผู้ใดถืกนำแน่เนาะ ผู้ใดมีโชคมีลาภนำปู่แน่เด้อค่ะ นี่ค่ะ คือคักคือแน่เถอะสนอก สิได้ไปต่องวด เอา ผู้ใดอยากร่วมสร้างน้ำทำบุญเนาะค่ะ น้ำเข้าพรรษาแพ็คละ 25 บาทเนาะ ร่วมด้วยช่วยปู่นำแน่เด้อ ผู้ใดก็ได้เข้าพรรษาเนาะจ้ะ ร่วมบุญร่วมทานเด้อ ใช่ละ อันนั้นที่เขียนไว้ อะ ถ้าอยากได้บัญชีนี่ ปู่ก็โทรมาเอานำแอดก็ได้เนาะค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ แพ็คละ 25 บาท น้ำแพ็คหนึ่ง ร่วมถวายพระเข้าพรรษา บัดนี้ได้ละบ่ปู่ อันนั้น
ได้แล้ว
รัฐบาลไทย
แนวทางรัฐบาล ส่งมาหลายวันแล้ว
จ้ะ ปล่อยต่องวดแล้วนะปู่บัดนี้เนาะ ไม่รอรี ไม่รอใคร งวดนี้ก็เอาคักๆ อีกเด้อปู่ มันจักสามตัวแตกจักงวดเด้อนะ หัวเราะอีกแล้ว <laughs> เว้าเรื่องกัน เมื่อวานอัดคลิปเล่า
พยายามอยู่นั่นล่ะ
อันนั้นคลิปที่ 5 เนาะค่ะ งวดที่แล้วมันเข้าสามตัวแตก สามตัวแตกลาวหรือไทยหือปู่หือ รอบสุดท้ายเห็นไหม
ไทย
ไทยเนาะ ตอนโค้งสุดท้ายเนาะ เนาะค่ะปู่เนาะ โค้งสุดท้ายค่ะ แตกสามตัว
งวดสามตัวงวดไอ้ 462 หั่นน่ะ
แม่นอยู่ เผลอบ่ได้นี่ปู่นี่ก็ได้ เมื่อวานนี่เว้าเรื่องอันสีกากับพระก็เลยหัว <laughs> โจก็ขำขำมานั่งอยู่ผู้เดียวก็ขำนี่แหละปู่เมื่อวานนี้ บัดนี้งวดวันที่ 1เนาะค่ะ 1อีหยังบัดนี้ กรกฎาสิงหาบ่ค่ะปู่
สิงหา
1 สิงหาแล้ว 68เนาะ รัฐบาลไทยเด้อ FC เด้อ เบิ่งหัวข้อดีๆเด้อค่ะ รัฐบาลไทย มีทั้งลาวกับไทยเนาะค่ะ มีไทย ฮานอยก็มีอีกต่างหาก แต่ว่าฮานอยไปในไลน์กลุ่มเนาะ ฮานอยมื้อวานนี่เขาวิ่งรูดตัวเดียว FC มักแท้ๆนี่วิ่งรูดตัวเดียวนี่ ไม่ต้องลงทุนเยอะ มันมา เนี่ย รัฐบาลไทย ไปซ่าแน่เด้อ เนี่ย ไปเร็วหลาย เพราะสิบ่ได้ 10 นาทีเนาะค่ะ ปล่อยต่องวดเลย ปู่ว่า บ่เว้าหลาย ยายห่างเด้อ โอ้ย อย่าเว้าหลาย แอดเพิ่นว่า โอ้ยเนาะ แอดแสดงออกทางมือเนาะค่ะ ก็คือของช่อง โจพารวยไม่ได้เอาหน้าตาออก เอาแต่มือออกเนาะค่ะ เป็นการแสดงออกทางมือ ก็กราบขออภัยเด้อ บ่ถูกใจผู้ใดก็ได้เนาะ ถ้าถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นำแน่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่เด้อจ้ะ ผู้ใดกดให้ถืกรางวัลที่ 1 โลดเนาะปู่เนาะ เอา บาดนี้อันปู่ จังใดบาดนี้
ล่าง
ล่างอย่างเดียวบ่
ปล่อยล่างก่อน
ล่างกับบนไปนำกันโลดเด้อพี่ สิละบนล่างก็บางหันล่างมันขึ้นบนนี่ เพราะฉะนั้นบนกันล่างเนาะปู่เนาะ มา ล่างวิ่งอะไรครับปู่
ไม่วิ่ง
บ่วิ่งบ่
สี่ตัววิน
สี่ตัววิน เอามาค่ะ ตัวใดแน่จ้ะ
เลข 4 เลข 5 เลข 9 เลข 0
ล่างเด่นเนาะค่ะ มี 4 เนาะค่ะ
สี่ตัววิน วิน
มี 4 ยังก็ 4 แล้วก็ 5 บ่ปู่
4 5 9 0
4590 เนาะค่ะ เอา
วิน
ชุดวินนะคะ วินเด่น
เอาเจาะบัดนี้ เจาะบัดนี้ เจาะสองตัวบัดนี้
จ้ะ
45
45 ค่ะ
49
49 ค่ะ
40
40 จ้ะ
54
54 จ้ะ
59
59 จ้ะ
50
50 จ้ะ
90
90 จ้ะ
วงเล็บเน้น 45
เน้นที่45
49
เอ้า45ก็มาแล้วเพิ่นยังเอา54มาอีกอยู่บ่ปู่มันไปกลับ
มันวินไหมต้องจับคู่ให้ครบไหมมันวินไหมเลขวินต้องจับคู่ให้ครบไหม
บ่ อ๋อ เป็นเลขชุดวินเนาะโจเพิ่นเขียนอิหยังก็ โจเพิ่นเขียนว่าเด่นน่ะนะเอาวินบ่บ่ได้เขียนวินได้เขียนว่าเด่น
สี่ตัววินสี่ตัววินไม่มีเด่นไม่มีวิ่งสี่ตัววิน
จ้ะ อ่ะฉะนั้นลบออกเขียนใหม่เนาะเขียนเด่นเป็นเปลี่ยนเป็นวินแล้วเนาะ จ้ะ เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงนะคะปู่ เอาแนวลบก่อน ปู่ว่าอัน ปู่บ่ต้องไปเร็วหลายมันได้หน้าที่เพิ่นก่อนเนาะ ลาวกับเข้า24เด้อ FC หลายคักอยู่เด้ ไม่ธรรมดาในช่วงนี้ เผลอบ่ได้3ตัวก็แตกเด้ นี่ค่ะ วินเอาเนาะ ชุดวินเด้อค่ะชุดวิน เอาบัดนี้ปู่เน้นอันใดก่อนค่ะ เน้น
เขียนไหมเขียนไหมล่ะติ
เขียนไหมล่ะจ้ะ
เขียนสี่ตัววินขึ้นมาไหมล่ะมันบ่
บ่ต้องเขียนไหมเขียนเปลี่ยนแต่คำว่าวินเฉยๆค่ะเปลี่ยนจากเด่นเป็นวินแค่นั้นเองจ้ะ
เออ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
อ่ะ ครับ จับคู่45 49 40
45
54
45 49 59 40 54 50 90เน้นบัดนี้ค่ะปู่ ตัวเน้น
เดี๋ยว ไล่ให้ปู่ฟังใหม่ซาๆดู
จับคู่มี45 49 59 40 54 50 90จ้ะ
วงกลมเน้นบัดนี้
จ้ะ
45
45จ้ะ
49
49จ้ะ
54
54ค่ะ
59
59ค่ะ
เน้นสี่คู่นี่
เน้น4คู่4หางเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ
สังเกตบ่มันมีคู่หนึ่งมันเป็นตัวกลับกันแม่นบ่
แม่นจ้ะ45 54
ถามว่า ทำไมสี่ตัววิน เมื่อจับคู่สองตัวเจาะมันได้45แล้วอีกตัวหนึ่งมันได้54มันบ่
จ้ะ
มันก็ต้องวินให้ครบหมดทุกคู่ส่วนมันซ้ำกันตรงไหนก็ มันจะถือว่าดีไหมจะเน้นหนักตัว45 54นี้ก็พิจารณากันไป นะ
ค่ะ
นั่นแหละนี่คือลักษณะของการจับวิน จะต้องจับให้ครบหมดทุกคู่
จ้ะ
นี่แหละของความหมายของคำว่าวิน
วิน
วันนี้
บ่แม่นวินเวียนดิ
ไม่ใช่วิงเวียน
วินนะ
วินคือ หมุนให้รอบจับให้ครบมันนะ
จ้ะ จ้ะ ปู่ก็เว้าละเอียดชัดเจนจ้ะ
บัดนี้ก็ บัดนี้ก็เลขบ่มานำกันเด้อห้ามซื้อเด้อ
เลขไม่มาด้วยกันตัวใดคะปู่
7117เด็ดมาจากไหนก็ตามไม่สน
เลขไม่มาด้วยกันเนาะค่ะ ก็คือ
ยังไม่หลุดเอาอยู่มาตลอดยังไม่หลุด
7117บ่ค่ะปู่ 7117บ่จ้ะ
แมน
7117เนาะค่ะ
หมายถึง ทั้งบนทั้งล่างเด้เลขไม่มาด้วยกัน
ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ
ทั้งตรงและกลับ
มันกลับอยู่ในตัวแล้ว
ไม่มาด้วยกัน
จ้ะ เพราะว่า
ไม่มาด้วยกันทั้งบนทั้งล่างหน่วย10หลักหน่วยหลัก10ไม่มาด้วยกันแต่ว่า มีแต่10 ร้อยมาได้ ไม่งงนะ FC
จ้ะ
นั่นแหละหลัก10หลักร้อยบนน่ะมาได้แต่ว่าถ้าเป็นหลักหน่วยหลัก10บนหรือล่างก็ตาม ไม่มาด้วยกัน จะพูดว่าดับก็ว่าได้ละเอา
เลขดับ
ดับบนล่างเอา
จ้ะ ดับทั้งบนทั้งล่าง จ้ะแต่ว่าล่างกันบนเด้อค่ะ FC อย่า มาเด้อ ล่างกับไปบนได้คือกันเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาดูเนาะปูเนาะ
ล่างก็ไปบนไล่ล่างกันบนหมายถึงเลขไอ้2ตัวเจาะลงทุนใช่ไหม
จ้ะ นี่ค่ะ
บางที่มันทับศัพท์มันฟังสับสนอยู่
จ้ะ แต่ว่าโจก็สิพูดร่วม
<laughs> ไม่เกี่ยวกับ 7117นะ
จ้ะ1771 <laughs> คันออกมา17 กะ
ห้ามซื้อห้ามซื้อ1771ห้ามซื้อเสียดายตังค์แต่ว่า มันก็ยังมี3ตัว หน้าหมุน2ครั้ง3ตัวท้ายหมุน2ครั้งรางวัลที่2 3 4 5รออยู่
อ๋อ3ตัวท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย3ตัวหน้า
แต่ ถ้าเป็น2ตัวบน ตัวตรงตัวกลับ2ตัวล่างตัวตรงตัวกลับหมดสิทธิ์
อันนี้กันเพิ่นมักให้เพิ่นซื้อโลดนะปูเนาะ
เอาไม่เชื่อก็ซื้อเลย
จ้ะ
7117ใครไม่เชื่อ ว่ามันไม่มามันดับ ทั้งบนและล่างก็ซื้อเลย
<laughs> ค่ะ
ฟันได้ก็ซื้อคำนวณได้ก็ซื้อก็ว่ากันไป
จ้ะ เป็นแนวทางและเป็นแนวทางนะคะรัฐบาลไทยของปู่งวดที่แล้วเข้า24ตรงๆเลย เลขปู่นี่ส่วนใหญ่เข้าก็คือเข้าตรงๆเนาะปู่เนาะ
มันก็การันตีว่าได้ดอกแต่ละงวดว่ามันสิตรงหรือมันสิตกกลับเนาะ
จ้ะ เอา นี่เด้อค่ะ FC ขอทวนแนวทางตัวเลขอีกรอบหนึ่งนะคะรัฐบาลไทยนะคะรัฐบาลไทยงวด1สิงหาคม2568ล่างนะคะเลขวินชุดวินไหมาก่อนนะคะก็คือ4590นะคะ ปู่จับคู่ให้มี45 49 59 40 54 50 90นะคะเน้นที่45 49แล้วก็54เนาะซ้ำกันอยู่2ชุดนี้เด้อค่ะบ่แม่นเลขหลายนี่ เพราะว่า วินปูวินให้ตามนี้เนาะค่ะเลขไม่มาด้วยกันคือ17และ71เนาะค่ะเนี่ย ก็ถ้าชอบก็ซื้อลองเบิ่งก็ได้ค่ะบ่เป็นหยัง แต่ว่าลองดูซิว่ามาหรือไม่มาแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเอาอยู่เนาะปูเนาะเลขบ่มานำกันก็ได้
เอาอยู่เอาอยู่
จ้ะ
เลขดังๆก็เอาอยู่มาตลอดนั่นแหละงวดไหนมันดังยิ่งชอบถ้ามันมาโดนไอ้เลขไม่มาด้วยกันนี่
จ้ะ เอาบาดนี้ก็มีหยังเว้ากับเอซี่นะปู ให้เพิ่นมีโชคมีลาภนะปูรัฐบาลไทย3ตัวแตกสิ
ก็มี
โค้งสุดท้าย
ทิ้งทวน
จ้ะ
ก็มีทิ้งทวนอยู่อย่าง ไม่มีก็มีทิ้งทวนไปอยู่ หากชอบก็ซื้อตามไม่ชอบก็ไม่ต้องตามเพราะไม่รู้ว่ามันจะ เข้าหรือมันจะหลุดแนวทางมันเป็นเหรียญสองด้าน แต่ถ้าชอบจริงๆอ่ะคิดว่าชอบตัวไหนมากสุดแต่ส่วนตัวปู่ก็ชอบ5445เนี่ยเพราะมันเป็นสี่คู่วินแต่ว่าต้องวินให้ครบหมดทุกตัวนั่นแหละลักษณะของมันก็มา จุดที่น่าสนใจตรงที่45กับ54นี่แหละ
จ้ะ
เป็นพิเศษส่วนไอ้49กับ59ก็ไม่ทิ้งนะหรือจะเลือกซื้อเฉพาะสี่คู่วงกลมเน้นนี้ก็ได้ แต่ถ้า สายวิ่งหรืออะไรยังไงเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ไหมอ่ะ4กับ5เนาะ
จ้ะ
อันแหละขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ
ค่ะ
เจริญพร
ค่ะกราบขอบพระคุณปู่มากๆค่ะที่แบ่งปันแนวทางฝาก FC แฟนช่องของโจพารวยค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการจ้า ค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสนับสนุนลอตเตอรี่ไทยแล้วค่ะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุภุสุคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีบานเด้อไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ได้เนาะมารับชมรับฟัง กับแนวทางปู่ชุ่มเยี่ยมเฮงปังดังรวยทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ